สวัสดีครับตะเลิศตลอดออนไลน์นะครับ พามาดูเรือทรายนะครับ นี่ครับมาจากทางจังหวัดอ่างทองนะครับ ตรงนี้ก็เป็น วังน้ำวนนะครับ นี่ คลิปที่แล้วก็เป็นผักตบนะครับ นี่ เรือมาแล้วครับ เรือนี่เป็นเรือทรายของแท้นะครับ ตรงนี้ก็มาจากทางอ่างทองนะครับท่าเรือแถวแถวป่าโมกนะครับ นี่ครับมาเป็น2ขบวนเลยนะครับ เรือทรายนะครับล่องเข้ากรุงเทพนะครับ นี่นะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นวัดกระจะนะครับ ตรงข้ามกับวัดพนัญเชิงนะครับ คือผมขยายมานะครับ มันก็จะวูบวาบวูบวาบหน่อยนะครับ นี่ครับ ฝั่งโน้นก็จะมีเรือ คีบผักตบด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับมาแล้ว ยาวๆกันเลยครับ 4ลำเรือนะครับ ท้ายก็เป็นเรือคัดท้ายนะครับคันโน้นนะครับ ท้ายสุด กันหางฟาดตลิ่งนะครับ แต่น้ำไม่แรงนะครับ มาทาง จังหวัดอ่างทองนะครับ แถวนี้ก็ป่าสักนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็มาจากแม่น้ำป่าสักนะครับ ผมก็ยืนอยู่ท่าวัดพนัญเชิงนะครับ นี่ครับ พาดูเรือบรรทุกทรายกันนะครับ ทางน้ำเริ่มเปิดแล้วนะครับน้ำไหลครับ เรือดันผักตบชวานะครับจอดอยู่นะครับ ตกฝั่งโน้นก็ป้อมเพชรนะครับ ตรงนี้เขาเรียกวังน้ำวนเลยนะครับ แม่น้ำสองสายรวมกันนะครับ แม่น้ำป่าสักกับเจ้าพระยานะครับ มาอีก หนึ่งพ่วงนะ พ่วงนี้มา4หรือ3ลำ4ลำเหมือนกันนะครับ ลมก็จะแรงหน่อยนะครับ มากันน้ำปิ่มๆมาเลยครับ นั่นนะครับเรือ ลากผักตบชวานะครับ ตรงนี้หนาแน่นมากเลยนะครับนี่ ตอนนี้เข้าหน้าฝนแล้วฝนก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ นี่ครับเรือดันผักตบชวานะครับ เดี๋ยวน้ำก็จะไหลลงกรุงเทพเหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่ครับเรือดันผักตบนะครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ตาเลิศด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็มาอีกลำหนึ่งแล้วนะครับนี่ครับ มาจากแม่น้ำป่าสักนะครับน่าจะเป็นเรือเปล่านะครับสูงมาเลยครับนี่ครับ เรือที่ไม่ได้บรรทุกก็จะสูงแบบนี้นะครับ นี่ครับมาจากป่าสักนะครับ มากันสูงๆเลยครับ วันนี้เราได้ดู2อย่างเลยนะครับเรือเปล่ากับเรือหนักเลยนะครับนี่ มาจากป่าสักนะครับตรงนี้ นี่ครับดูเรือ ดันผักตบมาเลยนะครับนี่ครับนี่ ดันมาเลยครับ อืดมาเลย ป้อมเพชรนะครับ เรือเบานะครับนี่เรือเบาครับสูงครับ สามลำนะครับ มีมาสามลำนะครับสามพ่วงนะครับ ใกล้ๆกันเลยครับ เสียงก็หึ่มแม่น้ำมาเลยนะครับ วันนี้เราได้ดูทั้งเรือหนักเรือเบาเลยนะครับ นี่ มีเรือคัดท้ายมาด้วยนะครับ นี่ครับเรือคัดท้ายครับ ลำใหญ่ๆวิ่งกันตรงหน้าเลยครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ตะเลิศด้วยนะครับ มีเรือคัดท้ายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ